ครับเรามาสรุปจุดเด่นของตัว Redmi Note สาม ตัว Pro นะครับ ซี พี ยู เป็นตัว Snapdragon หกห้าศูนย์ ตัวใหม่ของทาง Xiaomi กันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือเรื่องของรูปร่างหน้าตาภายนอกนะครับ ดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างสวยงามนะครับ วัสดุดูดีนะครับ เป็นอลูมิเนียมด้านหลังนะครับ มีฟังก์ชันสแกนลายนิ้วมือนะครับ เนี่ยหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ เนี่ยรวมถึง การใช้งานจับได้ถนัดมือดีนะครับ เนี่ยฮะ จุดเด่นถัดมานะครับก็คือเรื่องของเนี่ยฮะฟังก์ชันสแกนลายนิ้วมือนะครับ ที่ทำการปลดล็อกได้เร็วมากนะครับเนี่ยฮะพอวางปุ๊บปลดล็อกปั๊บนะฮะไม่เหมือนกับพวก iPhone นะครับที่ต้องมานั่งกดปุ่ม Home หรือว่า ให้หน้าจอติดก่อนแล้วถึงสแกนนิ้วได้นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเลยปุ๊บปุ๊บติดเลยนะฮะหนึ่งวิเท่านั้นเอง อันดับต่อมานะครับคือเรื่องของการรองรับนะครับ พวกอินเทอร์เน็ต สามจี สี่จี บ้านเราเนี่ยก็รองรับได้ครบนะครับ สามจี แปดร้อยห้าสิบ สองพันหนึ่ง นะครับ สี่จี ก็ หนึ่งพันแปดร้อย สองพันหนึ่ง นะฮะได้ครบนะครับ เอ เอส Detect ทู SIM สามารถใช้งานบนเครื่องนี้ได้เลยนะครับ รวมถึงจุดเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของ การใส่ซิมการ์ดนะครับ ตัวนี้สามารถใส่ได้สองซิมนะครับ รวมถึงเนี่ยตัวเครื่องนะฮะ ซิมสองเนี่ยสามารถที่จะใช้งาน เขาเรียกว่าตัว เอส ดี card นะฮะ เพิ่มได้ด้วยนะครับเนี่ยสังเกตดูจะมีเป็น เอส ดี card กับ internal นะครับ ก็คือซิมสองนะฮะสามารถเลือกใช้ได้ว่าจะใส่ เอส ดี card หรือว่าจะใส่ซิมการ์ดนั่นเองนะฮะเนี่ยเราลอง test ให้ดู สามารถใส่ซิมการ์ดได้นะครับ และอีกช่องหนึ่งเป็น micro เอส ดี card หรือจะใส่ซิมการ์ดทั้งคู่เลยก็ได้นะครับ ช่องแรกเป็นไมโครส่วนช่องสองเนี่ยก็จะเป็นตัวนาโนนะฮะใส่เข้าไปแบบนี้ ก็สามารถใช้งาน ได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของ ซี พี ยู นะครับตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น ซี พี ยู Snapdragon หกห้าศูนย์ นะครับผม นะฮะหก core นะครับ แต่ว่าดูสเปคเครื่องนะครับ คะแนนที่ได้จากการ test AnTuTu เนี่ยได้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนนนะครับ ถือว่ามากสุดๆนะครับ ใครที่ชอบเครื่องแรงๆนะครับ ในราคาหมื่นต้นๆเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผม ก็ให้มาที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ซี พี ยู Snapdragon หกห้าศูนย์ นะครับ ตัวการ์ดจอนะครับ จี พี ยู เป็นตัว Adreno ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ห้าร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ แรม สามจิก รอม สามสิบสอง จี บี นะครับผม รวมถึงนะครับ เรื่องของ กล้องนะครับ ที่มีการเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ตัวกล้องหลังเนี่ยทำการเพิ่มนะครับ ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับผม เนี่ยภาพค่อนข้างคมชัด นะฮะ มีโหมดต่างๆให้เลือกใช้งานได้ครบนะครับผม เวลาเลือกโหมดก็นี่ฮะมีให้เลือกใช้งานเยอะนะครับ โหมดหน้าใส Fish Eye มีครบ การถ่ายวิดีโอได้เป็นแบบ Full เอช ดี นะฮะ มี Time Lapse Slow Motion นะครับ ให้เราเลือกใช้งาน นี่ฮะ Quality ก็เป็น Full เอช ดี ได้นะครับอย่างที่เราแจ้งไป ฉะนั้นใครที่ชื่นชอบการถ่ายรูปการถ่ายวิดีโอชอบเครื่องแรงเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับหน้าจอใหญ่ๆ ห้าจุดห้า นิ้วนะฮะ เรื่องของแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ก็ให้ความจุมากสุดถึง สี่พันห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับรวมถึงรองรับฟังก์ชันการชาร์จไวนะครับ Quick Charge ด้วยนะครับผมฉะนั้นเรื่องแบตเยอะแบตชาร์จช้าตัวนี้หมดปัญหาแน่นอนนะครับเพราะว่ามีทั้งฟังก์ชัน Quick Charge แล้วก็แบตเตอรี่ที่ให้มากสุดถึง สี่พันห้าสิบ มิลลิแอมป์เลยนะครับถือว่ามากสุดๆสำหรับตัวมือถือ ซี พี ยู แรงๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวเครื่องก็รองรับการใช้งานนะครับฟังก์ชันภาษาไทยครบนะครับนี่ครับไม่ว่าจะเป็นการอ่านเว็บนะครับภาษาไทยนะฮะการพิมพ์เนี่ยพิมพ์อ่านไทยครบสมบูรณ์นะฮะ ซูมเข้าซูมออกได้นี่ฮะ ดูได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนนะฮะ ใช้ภาษาไทยได้ครบนะครับ ตัวเครื่องนะครับรองรับการใช้งาน Google Play Store นะครับผมนี่ฮะทางร้าน Thai Superphone นะครับลูกค้าของเราเนี่ยเราจะทำการลง Play Store นะครับลงโปรแกรม Oracle ไปให้นะครับเพื่อที่จะใช้เมนูต่างๆในพวกฟังก์ชัน Facebook ไลน์ Play Store นะครับเป็นภาษาไทยครบนะครับผม การใช้งานเกี่ยวกับโซเชียลต่างๆก็ทำได้ครบครันนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Facebook นะฮะ ไลน์ WhatsApp Twitter YouTube นะฮะ Instagram ใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับผม สำหรับตัวหน้าจอนะครับก็มีความละเอียดนะครับสูงสุดถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลนะครับหน้าจอ ไอ พี เอส ขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะฮะเพราะฉะนั้นการดู YouTube นะครับการเล่นเกมนะฮะดูหนังฟังเพลงเนี่ย พวกนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากอยู่แล้วนะครับ ภาพชัดนะครับสู้กับแดดได้ดีนะครับอันนี้ test โดยการส่องกับพวกไฟ ถ่ายวิดีโอเลยนะครับ สำหรับฟังก์ชันการเล่นเกมนะครับอย่างที่เรา test ให้ดูนะครับพวกเกม Mortal Kombat นะครับ Unkill Asphalt นะครับ FIFA สองพันสิบหก เนี่ยสามารถเล่นได้บนเครื่อง Redmi Note สาม ตัว Pro ซี พี ยู Snapdragon ตัวนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ เล่นได้ลื่นไหลไม่มีกระตุกนะครับผมสำหรับตัว Redmi Note สาม ตัวนี้ สำหรับใครที่กำลังมองหานะครับมือถือนะครับสเปคเทพๆนะครับในราคาที่ไม่แพงเนี่ยตัว Redmi Note สาม ตัว Pro นะครับ ซี พี ยู Snapdragon ตัวนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีตัวหนึ่งเลยนะครับผม ครับสำหรับลูกค้า Thai Superphone นะครับสามารถติดตามนะครับข่าวสารนะครับแล้วก็วิดีโออัปเดตรีวิวใหม่ๆได้นะครับโดยการกด Subscribe ด้านล่างนี้นะครับใน YouTube หรือว่ากดติดตามได้เลยนะครับ ทางร้าน Thai Superphone ของเรานะครับก็มีบริการจัดส่งด่วนพิเศษนะครับภายในสามชั่วโมงสำหรับลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับยังไงก็สามารถโทรสอบถามนะครับสั่งซื้อนะครับหรือว่าจะ inbox ไลน์ได้หมดนะครับถ้าโทรสอบถามก็โทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม หนึ่ง สาม แปด แปด เก้า เก้า นะครับ ไลน์ ไอ ดี ก็ Thai Superphone นะครับ ทาง Facebook Inbox ก็พิมพ์ Thai Superphone ได้เลยนะครับผม ยังไงก็ขอฝากตัว Redmi Note สาม ตัว Pro นะครับ ซี พี ยู Snapdragon ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้ที่ทาง Thai Superphone นำมาจัดจำหน่ายเอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ